ทนกระแสไม่ไหวจริงๆค่ะ กับชุด Active 1x2 KW 1564 ตัวนี้ แต่เดี๋ยวก่อนตัวนี้ไม่ใช่ตู้คอลัมน์ AS 6.4 ค่ะ แต่คือตู้ Point Source 10x10 RCF ที่ทนกระแสไม่ไหวเพราะอะไร ลูกค้าเห็น 10x10 ก็จะเอา 10x10 เห็นอะไรอีกก็จะเอาอย่างนั้นอีกบอกเลยว่าซื้อกับเรานะคะ สามารถเปลี่ยนกลางได้ตามใจชอบค่ะ และชุดนี้ถือว่าดีถือว่า match เพราะอะไรเบส 15 2 ใบตามชุดนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็น 10x10 RCF เดี๋ยวเราลงขายเป็นกิจจลักษณะเลยค่ะ ในราคาเดิมนะคะ เท่าชุดก่อนหน้านี้นะคะ ราคา 22,900 บาทค่ะ มาดูที่สเปคของ 10x10 RCF นี้ดีกว่าค่ะ 10x10 นี้นะคะก็คือจะเป็น 10 นิ้ว 2 ดอก ตัวนี้เป็นดอกโครงหล่อนะคะ ตัวนี้ดอกโครงหล่อชื่อรุ่นว่าดอกคลาสสิก เป็น 10 นิ้วโครงหล่อตัวใหม่ของที่ร้านค่ะ ตัวไดกับปากเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวเดียวกันกับของ AS 6.4 นะคะ แล้วถามว่ามันต่างจาก 6.4 ยังไง 6.4 คอลัมน์มันไม่ดีเหรอ ต้องยอมรับว่า AS 6.4 คอลัมน์ตัวเรียวๆ ยาวๆ เนี่ย ต้องให้เขาเรื่องความเสียงใส เสียงแบบกังวานนะคะ แต่ 10 นิ้วตัวนี้นะคะ จะมีเสียงที่ความหนาขึ้นมา มีกระจายขึ้นมาได้เท่ากันนะคะ และราคาเดียวกัน เพราะว่าตู้ตัวเนี้ยใบละ 6,000 AS 6.4 ก็ใบละ 6,000 ส่วนตู้เบสก็คือเป็นสเปคเดิม ขอพูดเพิ่มเติมหน่อยละกัน เบสนะคะจะเป็น passive 1ใบนะคะ เป็นรุ่น KW151 ใส่ดอก sub อินซีโครงหล่อไว้ 3 นิ้ว ส่วน Active นะคะ ก็จะเป็นแอมรุ่น AS M16 คือก๊อปปี้ชุดนั้นเลยค่ะ ในราคาเดียวกัน 22,900 บาท เพียงแต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกกลางได้เลยว่าจะเอากลาง 6.4 หรือเอากลาง 10x10 RCF ค่ะ มาดูที่ตัวแอมด้านหลังค่ะลูกค้าอ่ะ แอมรุ่นนี้นะคะเป็นแอมรุ่น ASM 1600 ค่ะ ลูกค้าอย่างที่ทราบกันนะคะว่ารุ่นนี้นะคะสามารถ save preset ได้ถึง 5 โหมด 5 preset ค่ะ เราก็จะทำ preset ไปให้ลูกค้าเลือกใช้งาน 5 preset นะคะ ต่อมิกเซอร์อะไรได้เหมือนกันปกติและสามารถต่อไมโครโฟนได้2 channel นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถปรับ Echo Reverb ได้ด้วยค่ะลูกค้าแบบนี้เลย และสายที่เราให้ไปนะคะก็คือเป็นสายลำโพงแท้นะคะ ก็คือจะมี 2 เมตร 1 เส้น แล้วก็ 1 เมตรอีก 1 เส้นนะคะ แล้วก็มีเสาสั้นๆ ไว้ดามนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงเลยก็คือตัวแอมเนี่ยสามารถต่อบลูทูธ USB ก็ได้ค่ะลูกค้า power ของแอมนี้นะคะอยู่ที่ 1,600 วัตต์นะคะก็คือ 800 วัตต์ต่อ channel ค่ะลูกค้า มีข้อมูลอะไรอีกนะคะ เราให้ไปครบหมดแล้วนะคะ ราคาแบบนี้ 22,900 บาท เบสตึ้มๆ กลางหนาๆ งานดนตรีสดได้แน่นอน กลางแจ้งก็ได้ indoor ลานกว้างๆ ได้หมดเลยค่ะ ชุดนี้ Active นะคะ ไปฟังเสียงกัน
เจ้าบอกไปดี สิไปมีอนาคต ป่าหูบ่ใจ มันสลด ทุกลมหายใจ หอยยิ้มเจ้ายังติดตาบ่เศร้าไป คือเงาตามใจบ่มีมือใด ลืมเจ้า มือฝนตก ใจมันยิ่งเหงา คิดฮอดเรื่องเฮา ที่เคยสัญญากัน บอกสิอยู่ดูแลกันจน แก่เฒ่า มือนี้เหลือแค่เฮา กับน้ำตาเงียบงัน ตัวว่าให้คิดฮอดเด้อใจเอ้ยคิดฮอดหลาย คิดฮอดฮอดจนใจสิขาดยามฟังเสียงแคนเศร้า บ่ได้โทรไป บ่ได้ถามข่าวแต่ใจมันเว้าแต่ชื่อเจ้า ทุกคืนวัน ถ้ามือใดเจ้าเหนื่อยล้าจากทางไกล ยังมีผู้สาวคนนี้ รออยู่เดิมเด้อ บอกกล้าขอคืนบอกกล้าฝืนหัวใจเจ้า แค่ขอเป็นตัว ให้คิดฮอดแนมยามเหงา ก็พอแล้ว